สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel PONPA PAI CHINA วันนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนภาษาจีนของเราตลอดระยะเวลา 2 ปีนะคะ เราก็จะเล่าว่าเราสอบ HSK อะไรไปบ้าง สอบไปเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ ก็ตอนนี้ก็สอบผ่าน HSK 6 แล้วนะคะ ก็มาฟังกันว่าระหว่างทางก่อนที่จะสอบผ่านเนี่ย มันต้องเจอกับอะไรบ้าง ก็จะเล่าเก็บไว้ฟัง แล้วก็ให้ทุกคนฟังอะไรประมาณนี้ ก็จุดเริ่มต้นในการเรียนภาษาจีนของเราก็คือเราไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศจีน ก่อนไปก็ไม่ได้มีเหตุผลที่เลือกไปจีนเป็นพิเศษ ก็แค่เลือกแค่ว่ามันมีให้เลือกแล้วเราอยากไปเรียนต่างประเทศ เราก็เลยเลือกไปจีน ก็หลายคนอาจจะคิดว่าอ้าวก็ไปเรียนแลกเปลี่ยนมา มันก็ต้องพูดภาษาจีนได้สิ มันก็ต้องสอบผ่านสิใช่ไหมคะ ตอนแรกเราก็คิดอย่างนั้น เราก็เลยไปแบบไม่รู้อะไรเลย เราก็เลยคิดว่าเออไปเรียนที่จีนอ่ะ เดี๋ยวมันก็พูดได้เองแหละ ก็เราไปอยู่ที่จีนนี่ใช่ไหม แต่ว่าพอไปเข้าไปห้องเรียนจริงๆ มันเป็นห้องเด็กนานาชาติเว้ยเขาเรียกกันว่ากัวจี้ปันใช่ไหมก็คือมีแต่เด็กแลกเปลี่ยนที่มากับโครงการนี้แหละ มีคนไทย 8 คน อิตาลีอีก 4 คน ก็เราก็เรียนอยู่ในห้องนั้น 12 คนกับคุณครูที่เป็นครูดูแลห้องเรา ก็คือภาษาจีนที่เราจะพูดได้เนี่ย เราได้พูดกับแค่คนขายอาหารแถวโรงเรียนกับเหล่าซือแล้วก็กับอาอีที่หอคือหลักๆ คือ 3 คนนี้เลยค่ะ ไม่ค่อยได้คุยกับเด็กจีนเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเพื่อนคนจีนนะคะ ก็คือถ้าใครแบบพยายามหาเพื่อนมันก็สามารถมีได้ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้พยายามหาเราก็เลยไม่มีเพื่อน เพราะว่าช่วงแรกเราก็เรียนภาษาจีนไม่รู้เรื่องด้วย แล้วก็แบบว่าคิดถึงบ้านเลยประมาณนี้ไม่เคยมาอยู่ต่างประเทศนานขนาดนี้มันก็เงาๆอะเนาะมันก็เลย เครียดๆอะไรอย่างนี้เรียนก็ไม่รู้เรื่องพูดก็ไม่ได้ งงไปหมดเลยช่วงแรกๆ เพราะฉะนั้นสำหรับเราเราก็เลยคิดว่าการที่เราไปเรียนแลกเปลี่ยนแล้วทำให้ได้ภาษาจีนเนี่ยมันส่วนใหญ่มันเป็นเพราะว่าเรามีเวลาที่จะทุ่มเทให้กับภาษาจีนตลอด 24 ชั่วโมงมากกว่า ก็คือเราไปแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาไม่มีวิชาอื่นให้เราเรียนเลย เราเรียนแต่ภาษาจีนทั้งวี่ทั้งวันทุกคืนทุกวัน ก็คือเรียนแต่ภาษาจีนไม่ได้เรียนเลข อังกฤษอะไรอย่างนี้ไม่มีให้เรียนเลย ก็เลยคิดว่าการที่เราทุ่มเทกับอย่างใดอย่างหนึ่งไปมากๆเนี่ยมันเลยทำให้เกิดประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ไทยถ้าว่าเรียนจีนมากพอก็สามารถทำได้เช่นกัน กับการที่ จะเรียนภาษาจีนให้บรรลุอย่างรวดเร็ว ทีนี้มันก็จะเกิดคำถามต่อไปก็คือการเรียนภาษาจีนให้มากพอเนี่ยต้องมากแค่ไหนสำหรับเราเราคิดว่าก็แค่กลับมานั่งคัดจีนทุกวันอย่างสม่ำเสมอ แล้วว่าการเรียนภาษาจีนกุญแจสำคัญก็คือการคัดจีน เพราะว่า คือมันต้องจำตัวจีนให้ได้ พอจำได้ทุกอย่างก็โอเคแล้วเพราะไวยากรณ์มันก็คล้ายๆของไทยใช่ไหมเราก็แค่ต้องจำมันให้ได้แค่นั้นแหละ ก็คือหมั่นคัดจีนบ่อยๆ ก็คือมากแล้วสำหรับการเรียนภาษาจีน เริ่มสอบ HSK เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ อันนี้คือแบบ
ภูมิใจอยู่ในใจมาก เพราะว่า เริ่มสอบ HSK เละ
เละ เริ่มสอบ HSK 4 ตอนที่ เรียนภาษาจีนไปได้ 4 เดือนค่ะ ก็คือไปแบบไม่รู้อะไรด้วย แล้วก็เรียนไป 1 2 3 4 แล้วก็สอบ HSK 4 เลย เพราะว่าเราซื้อที่คุมห้องเราอยู่อ่ะเขาเป็นคนบอกให้ทุกคนไปสอบพร้อมกันในเดือนมกราต้นมกรารอบ 12 มกรามั้งถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละ ก็คืองงกันมากงงมาก คือตอนนั้นต่อต้านทุกอย่างในใจคือต่อต้านมาก เฮ้ยยังเรียนไม่รู้เรื่องเลย ไม่ชอบภาษาจีนไม่มี passion ในการเรียน อุ้ยแล้วจะให้สอบได้ยังไง K4 เปลืองค่าสอบหรือเปล่า ขอสอบ 3 ก่อนได้ไหม คือแบบในหัวคือโวยวายโวยวายเถียงกับตัวเอง แต่ว่าพอไปสอบมาจริงๆอ่ะมันก็สอบผ่านเว้ย คือแบบงงมากว่าเฮ้ยผ่านมาได้ยังไง ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมมันก็ผ่านมาแบบงงๆ เพราะว่าอาจจะเพราะว่าสอบแบบระบบคอมด้วยมันฟังหูฟังทิงลี่แล้วมันฟังชัดไง มันใช้ระบบคอมเราคิดว่าอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้สอบผ่านเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าหนังสือที่เราซื้อให้เอามาอ่านมากกว่า ก็คือ หนังสือ2เล่มนี้เลยตอนสอบ HSK4 ใช้แค่2เล่มนี้ตอนอยู่จีน ก็คือตอนระหว่างเรียนเนี่ยเขาก็จะสอนคำศัพท์ให้เราทีละตัวทีละตัว600ตัวนี้ ก็คือจำ600ตัวนี้ได้ก็สอบผ่านแน่ๆ ก็คือ
ไม่อยากเชื่อว่าตัวเองจะสอบ HSK ว่าตัวเองจะสอบ
แล้วก็หลังจากสอบผ่าน HSK4 ก็มีเรื่องให้ทุกคนในห้องตกตะลึงอีกแล้ว ก็คือเราซื้อบอกว่าอีก2เดือนไปสอบ HSK5 กัน
อีก2 เดือนไปสอบ HSK5 กัน
แบบเฮ้ยเดี๋ยวสี่เพิ่งผ่านให้สอบ5แล้วหรอ คือตอนนั้นคือแบบไม่ได้เราซื้อไม่ได้จริงๆ เราซื้อไม่สอบได้ไหมไม่ได้จริงๆ แต่เขาเหมือนบังคับให้ทุกคนไปสอบนะคะ ทุกคนก็คือต้องสอบ <laughs> เครียดมากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้คือ4มันเพิ่งผ่านแล้วแบบไอ้4ที่ผ่านมายังงงๆอยู่เลยว่าแบบผ่านมาได้ยังไงยังไม่รู้เรื่อง แต่ก็คือเราซื้อก็แจกหนังสือ HSK5 มาแล้วก็บอกว่าเอากลับไปทำอะไรอย่างนี้ แล้วช่วงนั้นน่ะมันตรงกับกั้วเหนียนพอดีมันตรงกับปีใหม่จีน ก็คือต้องไปอยู่บ้าน host 45 วัน ก็คือ 45 วันที่ไม่ได้เรียน แล้วก็เปิดเทอมมาเรียนอีกประมาณเดือนนิดๆ แล้วก็ต้องไปสอบแล้ว ตอนนั้นคือแบบ เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้ HSK5 เพิ่งเรียนจีนเองนะ มันเป็นไปไม่ได้อะเพิ่งเรียนจีนมา มันจะผ่านได้ไง แต่ผลมันออกมาก็คือมันผ่านเลย <laughs> มันผ่านอีกแล้ว คิดว่าที่ผ่านออกมาได้เนี่ย ก็น่าจะเป็นเพราะว่าไอ้เล่มนี้อีกแล้ว แต่เป็นฉบับ HSK5 นะ เป็นแบบ เป็นที่รวมแบบฝึกหัด คือตอนแรกอะที่เปิดเล่มนี้มา คือตกใจมากเพราะว่าอ่านอะไรไม่ออกเลย คือแบบเอ้ย มันยากจัง ทำไมมันยากขนาดนี้มัน
ต่างจากสี่เยอะมากมันอ่านไม่ออกมันแบบในหัวคือเป็นไปไม่ได้เนี่ยคำว่าเป็นไปไม่ได้อะ
ซึ่งไอ้ที่ผ่านมาได้ก็คะแนนไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็ได้แค่194แต่ว่า คือมันผ่านก็ภูมิใจนะว่ามันผ่าน เพราะว่าเพิ่งเรียนจีนมาได้7เดือนก็ผ่านที่ K5 แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันก็
สุดยอดอะมันสุดยอดเลยสำหรับเราเนี่ยทำไปได้ยังไงเนี่ยไม่อยากเชื่อเหมือนกัน
ตอนเปิดเล่มนี้ครั้งแรกนะคือแบบว่าอ่านไม่รู้เรื่องเลยก็คือ สัก part หนึ่งอะคือไม่รู้เรื่องสัก part ก็แบบแปลทางหน้าอะไรเงี้ยคือเราคิดว่าการที่เราแปลเยอะๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราจำศัพท์ได้ ก็คือทำไปเรื่อยๆแหละคือถึงตอนแรกเปิดมาจะแปลไม่ออกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราอยากสอบผ่านให้ได้จริงๆอะก็ต้องแปลให้ครบอะต้องแปลให้ได้ต้องเข้าใจมัน
คือไม่ต้องเครียดว่าเฮ้ยแปลไม่ออกอะไม่ทันแล้วต้องไปท่องศัพท์ก่อนก็คือท่องศัพท์ก่อนก็ได้คือลุยลุยมันไปเลยอะลุยแปลไปเลยแบบเนี้ย <laughs> ลุยไปเลย
แล้วก็พูดถึงเรื่องการท่องศัพท์เราคิดว่าการที่เราแบบไปหาที่อื่นที่มันมีความหมายภาษาไทยมาอยู่แล้วแล้วเปิดเล่มมาอ่านเนี้ยมันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ก็คือมันช่วยแหละแต่ว่ามันจำไม่ได้เท่าหาคำศัพท์เองไอหาคำศัพท์เองที่ว่านี่ก็คือเปิดหนังสือมาใช่ไหมแบบมันเป็นคำศัพท์ความหมายภาษาอังกฤษแล้วก็ไปหาในเน็ตที่มันมีแปลไทยอ่ะแล้วเราก็ไปดูประโยคแบบแต่ละคำใช้ประโยค คือเราต้องไปดูว่าแต่ละคำอ่ะมันมีวิธีใช้ยังไงคือเราต้องเข้าใจวิธีใช้ของคำต้องรู้ว่าไอ้คำเนี้ยมันอยู่ในประโยคอ่ะมันใช้ยังไงมันถึงจะทำให้เราจำศัพท์ได้ดีกว่ากันเห็นหน้าตัวนี้ปุ๊บท่องเป็นคำๆไปเลยอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะวันนี้ก็เล่าแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเล่าต่อ part หน้าก็ พูดติดๆขัดๆมากเลยก็ หวังว่าจะให้อภัยกัน <laughs> สำหรับการติดๆขัดๆนี้เพราะว่าตื่นเต้นไม่เคยทำคลิปมาก่อนก็ตื่นเต้นเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นให้พูดรู้เรื่องมากกว่านี้นะคะ ก็ก่อนจะจบคลิปกันไปก็เดี๋ยวจะฝาก
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงสรุปเรื่องน่ารู้จากคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปเราก็จะมาสรุปสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นเทคนิคที่ทำให้เราสอบได้ หรือว่าที่ทำให้เราเรียนภาษาจีนได้ดีขึ้น เพื่อแบ่งปันให้ทุกคน ได้รับรู้ค่ะ เผื่อว่าจะเอาไปปรับใช้กันได้เนาะ ก็ก่อนอื่นเราคิดว่าข้อแรกก็คือ เราต้องหาเป้าหมายว่าเราจะเรียนไปทำไม เราจะสอบไปทำไม เพื่อให้ได้มีใจที่จะไปเรียนต่อ แล้วก็มีใจที่จะ อ่านหนังสือสอบค่ะ อย่างตอนที่เราสอบ HK5 เนี่ย ตอนนั้นเราก็บอกว่าเราค่อนข้างต่อต้านจีนในช่วงแรกๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็มีเรื่องที่เรากำหนดว่าถ้าเราสอบผ่านเราจะไปทำมัน อย่างเช่น ถ้าเราสอบผ่านเราก็จะไปเที่ยวที่นู่นที่นี่อะไรประมาณนี้ มันก็เป็นเป้าหมายได้อย่างหนึ่ง แล้วก็2ก็คือเชื่อว่าเราสามารถทำมันได้ อันนี้เราว่าใช้ได้กับทุกเรื่องเลย ก็คือเหมือนการหลอกตัวเองว่าเราอ่ะจะทำมันได้ ทั้งที่จริงๆมันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราทำได้ เราต้องได้อย่างนี้คิดเรื่อยๆ คิดทุกวัน เราว่ามันเป็นจริงได้จริงๆ อันนี้จากประสบการณ์ โอเคค่ะ หลังจากที่เราสรุปให้คลิปนี้ดูมีสาระเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแล้ว เราก็อยากจะฝากสิ่งสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปก็คือ Channel แปลเพลงจีนของเราค่ะ ก็ถ้าใครเป็นคนที่ชอบฟังเพลงจีนอยู่แล้วก็ไปฟังได้นะคะ มีอัพทุกวันพุธค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย